บทบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมัย,ยังพระควาสักเกสูวิหารติสกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาสักขุสังคเนสักทิงปัจจเมเตหิพิขุสะเตหิสัสะพเะเหวะอระหันเตหิทัสะหิจะโลกะธาตุหิ เทว,วตายาภูยเยภูยเยนะสัตติปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังคสะอัฐโคจตุยนางสุทาวาสกาฮิกานังเทว,วานังเอเตทะโหสิอายังโคพระวาสักเกสุวิหะรติ กับปีลวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาพิขุสังเคนะสิถิงปัจจมัตเตหิพิขุสะเตหิสัพ,พเพเหวอรหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวตายาปุยเนสัตนิปติตาโหติพระควันตังทัศานายะพิขุสังค่ะจะยันูจะ นะมะยัมปิเยนะพระควาเตหูปะเตหูปะสังกะเมยามะอปุสังกะมิตวาภควะโทสันติเกปัจจะเกคาถาภาเสยามาติอ,า,อ,ตา,ททา,อาทโคตาเทวตาเสยยทาปิมานะมะพระวาปุริโสสัม,มัชิตังวาพาหัง ปาสาเลยยะปะสาหิตังวาพาหังสมิเสยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภาวะภาขวะโตปารุปะระโตปาตุะตระหังสุอัทโหตาเทวตาภาขวันตังอภิวาเทตาวา เอกัมตังอัฏฐสุเอกัมตังทิตาโขอเอากาภควตภวตาภควโต,วตสันติเกอิกมังคะถังอภาสิมหาสมายโยภวนาสมิเทวกายะสมาคตสมาคตาอมันอาคตับหังอิมัง ธรรมสะสัมยังทักขิตายเยวะอปราชิตาสังมันติอัธโคอปราเทวตาพระควโตสันติเกเอมังอีมังขาถังอภาสิตัตระพิขาวโมมาสะมาะาหังสุจิตังอัต,ตโนพิุชุ กะมะลังสุกะมะกังสุสาระถีวะนัตตานิ่ะอัตวาอิติยานิรักขันติปัิตาติอัทโคอัปปราเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังค่าถังอภาสิสตวาคีลังเชตวาปาลีขังทิขะคีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาลักขุจักขุมะตาสุทันตาสุสุคานาคติอัทโคอปอปราเทวตาพระาวโตสันติเกยมังคาทางอะคาสิเยเกจิพุทธังสระนังคาตาเส นาเตทมิสสันติอปายะภูมิปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติสันติติพระอาทะโขพระควาพิขอุอามันเตสิเยพยุยเยนะพิกาเวทัศะส,ะสุโอกะทัสตูสุ เทว,วตาสันนิปติตานุติตัคาตะคาขะตังทัศนายะพิขุสังขจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอติมันทัตอติอต,ติมันถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตะปรามายวะเทว,วตาสันนิปะ ติตาเอเหสุงเสยยะาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกาเวภวิสันติอนาคตามัตฐานังอรหันตูสัมมาสัมพุทธาปิเตเตสัมปิภควันตานางเอตารมาเยวเทวตาสันปาติตาพระวสันติเสยยะทาปิไม่หัง เอตระหิอาจิมิตรสามีสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิกตานิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังณนะ มานาสิกะโรโถะพาวิสะมิสะมีติเอวัมพัตเตะต,ะต,ะต,ะติโสโขเตพิคูพระควาโตปัสจัตโปปสสุพระควาอิตะทะโอจะสิโลกะมะนุกัสสะมียันทะคุมมาตะทันสิตา เยสิตาคิริขระรังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะลตีนาโลมะหังสาพิสัมพูโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาพิโยปัจจสเตนตวาเวเนปกาปิละวัฒเวโตตะ ตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสารเนราตาเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถะพิขาโวเตจัตอาตับปะมะกะลุงสุตวาพุทธะศา,าสนางังเตสัมปาตุระหะยานังอนุอนมะนุสานะทัสสนังอเปเก สัตมัทคุงสหัสังอัฐสัตวิงสตังเอเกสหัสานังอมานุสสามะมัทสงเอเกเอเปเ,เ,เกนันตมัมทคุงที่สาสัพพาภุลาอาหุตัสสัมพังอภิงยายายะอวัคิตวานะจัก ขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาเทวะเกศาสเนละตาเหิเทวะกายาอภิกันตาเตวิชนาถะวิขโยโยเยโหหังกะตะยิสามิสามิค <c oughs> ิราหิอนุปุพะโสสัตตาสัตสาวะยะคา อุมากาปิละวัฏวาอิติมันโตอุชุมันโตวัฒนาวันโตยะสัตสีโนโมทะนามาอภิกามุงพิคูนางสามิติงวะนางสะสะหัตสาหะมะวตายักขาอนัตตะวัติโนอิธิมันโตอุชุมันโตวัฒนาวันโตยะสัตสีโนโมทะนาอภิกามมงพิคูนังสามิติงวะนาง สาตาคีราติสหัสสายขาอนนาณะตวัินโนวิธิมันโตชุ่มมันโตวัฒนาวันโตยะสสิโนโมทนามาโมทมานาอภิกามูภิขุนางสามิติงว่านังอิเจเตโสละสหัสสายขาอนันตะตวณินโนวิธิอิธิมันโตชุชมมันโตวัฒนาวันโตยะสสิโนโมทนามาโมทมานา อภิกรรมงพี่ขูนังสามิติงว่านังวัามิตาปัจจสาตายัขขานานันตะวัดนิโนอิทมันโตอุชุมันโตว,วัฒนวันโตยัสสิโนโม,โมทนามานาอภิกรรมงูพี่ขูนังสามิติงว่านังกลุ่มพิโรระราชะคะหิโกเวปุตร,รัสสาวนินินิเวสานังเผยโยนางสาตะสามัตสะ ให้สังยักขานังปร,ริปายิปุราปายิปุรปาสติปุมพิโรราชาขาหิโกโสปะคะสาม,มิติงว่านังปุริมัจจะทิสาราชาทะตะมันโถประสาสติคำทันคำพานังอภิปัติมหาราชายาสั์สิโนโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทะนามามหัสพลาอิทิมันโตอุชมมันโตว,วัฒนาวันโตยะาสสาิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขุนางสมสามิตติงวานังท่าขีนยจะทิสังราชาวิรูโหตปะสาสติกุมพันธานังอภิปติ มหาราชายสัสิโสพุตตาปิตาสะพะหาโวอัทนามามหพลาอปที่มันโตชุมันโตว,วัฒนาวันโตยัสสีโมยัสสีโนโมะมานาอภิกรรม,มูพิกุนางสมิติงวะนางปชิมัตจ,จะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสิโสพุตตาปิสัจจ พาหาโวอินทะนามามหาพลาอิทิมโตชุ่มันโตวัฒนามันโตสัสันตินนตนนโมโมทัมานาอภิกามุงพี่ขูนนางสามิติงวานางอัตตราชะทิสาทิสัสงราชาปุเวโตวปัตตบปะสาสติยักขานางอภิปติมหาราชาสาสสีโสอุต,ตาปิตัสสะพหาโวอิทะ อิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุชุมันโตว,วัฒนาวันโตยะสสิโนโมโทมามนาอภิกามูงพิกูนางสัส,ะสะมิติวันังปุริมะทิสังทัตตะรัโถทักขิเนนะวิรุกาโหปูปชิเมนะวิรุปขโขเวโรอ,อุตรังทิสังจิตตาจัตตาโรโอเตมหาราชาสมันตา ตุโรทิสาทันทันละมานาอัถังรุสุว,วะเนกาปิละวัฏถเวเตสังมะมายาวิโนทาสาอาโควัจ,จนิกาสถามายากุเกทุเวเกทุวิภูจวิภูตโตสหจันทนโนกามะเสโสเสโทจะกินุทะ กินุมันทุนิมันทุจปะปนาโทโอปะมัตโยจะเทวสุตโตจะมาตล,ลิจิตตาโสจิตตาเสโนจะคันทันโพมาโลนะโมราชาชะโนสะภาสะโพอาคูปัจ,จสิขโขเจวะตัมภารูสุรยิยวัชสาเอเต จัดเนจราชาโนคันธรรมพาสหราชุติิโมทะมานาอภิกามงพิกขูนังสามิติงวะนังอาภาครูภาษานณคา,า,า,าเวสาลาสหตัชากากรมพลสตาราอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาอตัตรฐาจะอาคูนาคายสัตสิโนอาราเอราวันโนจะมาจะหานาโคโสปาคะสมิติงว่นังเยนาคาราเชสหาสาหะรันติทิพาธิชาปิกขิปิกปักขิวิสุทธจะจักคูเวหายาสาเตว่นมัช ชะปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตาทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทธโธสันหานิวาจาหิอุปะวะทางยันตานาคาสุปันนาวิสารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวิชิรหัสเทนะสุมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวัตเสเต,เตอิทิมันโตยสัตสีโนการะกัญชามหาพิสมาสุอสุราทานนาวะรสา,าเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุ ะโมจีสหสตัตจะพลริปุตตานังสัพเพอโรจะนามกะใสสันในอิตวาปลิงเสนังราหุพัฒหมุปาขมุงสะมะโยธานิพัทันเตพิขุนังสะมิติงวนานัง อาโปจัเทวาทปะทะวีจัเสเยโชวาโยจัทาขมุงวารุนาวารุนางเทวาโสมจัยะสะสาส,าสาหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสาสินโนเเทะเสเตท่าสทา,ากายาสพเพนานานตาวัดินโน อิทิมโตชุชมมันโต,ว,นตว,วัฒนาวันโตยยสาสิโนโมทามานาอภิกรรมมูพิโคนางสามิติงวานางวัตทัจะเทวะสหารีจสะสะามาจะเทเวยะมายันจันทันสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยันสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานักคิตานิปุรคิตวา อาโคมันทะวามันทะวะาลาหกาอะวะสูนังวาสโวเศโทสักโกปาคะปุรินทะโทเทเสเต,เตทะสะทากายาสเัเพนานันตะวัดนิโนอิทิมันโตอุชุมันโตวัฒนาวันโตยสะสศิโนทะโมทะมานาอาภิกามง พิคนางสามิติงว่านางอาคากคสหภูเทวาชมาลคีสิขาพร,รา่าริทธากาจะโรชาจตุม,มาบุพะนิกาบุพะนิพาสิโนวารุนาสหาสัมมาจัจจุตาจัเออเนชากาสุเลยยะสุ รุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเต,เตทะสาทากายาสัพเพนานันตะวัฒนาวัดนินาโหเอเตนา,นานันตะวัดนิโนอิทธิมันโตชุมันโตว,วัดนะวันโตยะสิโนโมทะมานาอภิกรรม,มงพิขุนางสามิติงวะนาง สมานามหาสมานามานามนุสามนุสุตามาขิทาปาทูศิกาอาโคอาคูมโนปะทูศิกาอาอะคาคูอะทาคูระหยโยเทวาโยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคเทวายาสสิโนทเศเตทเศทเตทาศ ากายาสัพเพนานันตะวัดนิโนอิที่มันโตชุมมันโตวัฒนะวันโตยสาสิโนโมทามานาอภิกามูพิคูนังสาม,มิติงวันังสุก,กากะรุมหาอะรุนาอาโคจะอาโคเวระนะสาสหาโอทาคันยะหาปาโมโมขา อาคูเทวาพิจักขนาสทามันตาหาระขชามิสกาจะยศสสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโตโยทิสาอาภิวัตสโตสติทะเสเต,เตทสาทากายาสเพน,นันตาวัดนิโนอิทิมันโตชุมันโตว,ว,นวันะวันโตยะสสิโน โมทัตมานาอภิกรมุงพิคุณังสามิติงวานังเขมิตยาตุสิตายามากัฏกาจะยะสัสิโนสพิตาการามะเสธาโชตินามาจะอาสวะนิม,มานาระติโนอาคูยะทาคูป,ประมิมประนิม,มิตาทะเสเต,เต ถ้าสัทากายาสพเพมานันตาวัดนีโนอีที่มันโตชุ่มมันโตวัฒนาวันโตนยะสสีโมโมทะนามะโมทะมานาอภิกาโมงพิคุณนางสามิติงบันังทักเตเตอเทวะนิกายาสเพนานันตาวัดนีโนนาวมันวเยนะ อาคันชุงเยสเนทะสัทิสาสหะปะวัตถะชาติมักคีลังโอตะโอคะตินะมะนาสวังทักเคโมคะตะรังนาคังจันทะวะอะสิตาติตังสุพราม,มาปาระมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสันนะ สันนังปุมาโรติสโจสจะโโสภาคะสามิติงว่านังสหัสพรมมะโลกานังสัมมหาพรมมาทิติถาติสุปป,ปันโนชุติมันโตมะัะสมากาย,ยาโยยะสัสสิโสทะศเสถะ อิสรายาอาโคปัจเจกวะสะวะติโนเตสัญจะมันตนะโตอาคาหาริโตปริวา,าริโตเตจะสัเพอภิกันเตสันเทเทวะสพัมมาเกมาระเสนาอภิกามิปัจจกันหาสะมันทิยังอเอทะขัดหทะทพันทะทะราเ นะพันธะมัทุโรสมันตาปริวาเรนะเรธะมาโวมุจ,จิทะโกจินังอิทิปัตทะมหาเสโนกัตหะเสนังอเปยอเปสยัยิปานินาตะละมาหัสสัสารังกตวานณทระวังยะถาปาวุธ สะโลมีโคธนยันโตวสวิชุกโกตทาโสปัจุทาวติสังโกสังปุโทอาสะยังวะเสตจจะสับพังอภิยายะอวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยะสัตวะสาวะเกสาสเนะัะเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชาณทะพิกขาโวเตอาปับอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธะสาสนังวีตวีตราเคหิปักกามุงเนสังโลมันปิอัจฉยุงสัพเพวิชิตะสังคามะพะยาติยายะสสีโม โมทันติสหภูเตหิพ่ะเขาว่าตาพ่อเขาว่ากาภาวะกาเตเชเนสุตาติ